อ่ะช่วงสุดท้ายตอบคอมเมนต์กันหน่อยโค้ชหนุ่ม ซึ่งโค้ชหนุ่มก็อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วนะ ปีที่สามใช่ไหม
ก็ฤดูกาลที่สามครับพี่เป็นเป็นที่ที่ผมอยู่นานที่สุดแล้วครับครับ
เออนะครับ แล้วก็เป็นเป็นที่ที่ทำผลงานที่ดีที่สุดแบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
กราฟขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ก็เป็น ผมมองว่า Football ยกระดับตัวผมนะครับแล้วก็
อืม
สิ่งสำคัญคือผมมีน้องๆมีทีมงาน
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นทีมงานโค้ชฟิตเนสผู้ช่วยที่ปรึกษาทีมโค้ชฟิตเนสโค้ชประตูทุกคนมันอยู่กับผมมานานจนรู้ใจนะครับเราทำงานกันเหมือนพี่น้องผมต้องให้เครดิตพวกเขานะครับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในสโมสรนะครับ
ครับ ครับ อ่ะ ช่วงตอบคำถามครับ ใครที่ดูอยู่ เจ็ดสิบห้า คนรีบๆพิมพ์มานะผมอ่านแล้วโค้ชหนุ่มตอบเร็วๆก็ได้นะครับ เพราะว่าเราก็คุยไปหมดแล้วแหละ ในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับ เอ่อ แรกจะมีการเสริมตัวเพิ่มก่อครับ
ผมผมผมอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับก็ด้วยด้วยทีมเราก็อาจจะมีนักเตะ
อืม
ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า
ของทีมอ่ะมา สองสาม รายที่อาจจะต้องด้วยภารกิจอะไรหลายๆอย่างที่ต้องถอนตัวมันก็เป็นงบประมาณที่มีช่องทางให้เราได้นักเตะที่มีคุณภาพจาก
ครับ อืม
Thaileague หนึ่งซึ่งซึ่งเรากำลังดีลหรือเรากำลังคุยอยู่ในตอนนี้เจรจา
ครับ
เรื่องรายละเอียดต่างๆเข้ามาเพิ่มทีมนะครับเพื่อเสริมทีมให้มันแข็งแกร่งขึ้นก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสสูงเลยนะครับ
อืม ครับ ก็รอไปก่อนนะครับ ไปนู่นขึ้นทะเบียน <laughs> อีกตั้งนานเนาะในการส่งส่งตัวผู้เล่นนะครับ
ครับยัง อะไร
มีโอกาสลงทะเบียนได้สองวีคก่อนจะเตะนั่นแหละนะครับ
ครับ
ก่อนจะเตะสักสองวีคแล้วก็จะตลาดจะปิดนะตรงนั้นค่อยมาวัดกันแล้วก็ดูผู้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้มันอีกนานนะฮะ เออมาร์คกับสมิธอยากให้อยู่ต่อครับ คุณกิติพจน์
ก็ทุกไม่ต้องห่วงครับนักเตะทุกคนมีสัญญาอยู่กับเราอยู่แล้วครับพี่
<laughs> เออเออ
ครับเพราะนักเตะทุกคนสัญญาอยู่กับเราอยู่อยู่ที่ว่าในช่วงเวลาที่เหลือมันถามว่าสัญญามันก็จะหมดลงเรื่อยๆมันผู้ใหญ่ก็พยายามเจรจาหลายๆทีมก็ให้ความสนใจมันก็สุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวนักบอลแล้วก็
ครับ อืม ใช่
การจัดการของทีมเรานะครับว่าเอ่อแต่ตอนนี้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็นักเตะก็เซ็นสัญญาเพิ่มเติมไปหมดแล้วนะครับ
อืมอืมเพราะว่ามันหมดตุลาใช่ไหมตอนแรก
ใช่ครับพี่
เนาะก็ต้อง
เราเราเราเซ็นต่อไป
อืมอืม
จนถึงให้ให้ให้มีการแข่งขัน
ครับ
ในช่วงถึงมีช่วงที่มีการแข่งขันนะครับเพราะนั้นอุ่นใจได้นะครับก็
ครับ
ผมผมถึงบอกว่านักเตะต่างชาติมันมีเยอะแยะให้ให้ให้แฟนบอลค่อยๆศึกษา Football T2 ไปนะครับ Football มันขึ้นมาระดับสูงขึ้น
ครับ อืม
นักเตะคุณภาพมันเยอะ เราก็ต้องมีนักเตะคุณภาพไปสู้กับเขา
อืม
Football มันเรากินเขาไม่ง่ายเหมือน
ครับ
T3 แล้วเราเราขึ้นขย่มเขาไม่ได้เหมือน
อ่าถูก
T3 แล้วมันต้องหมัดต่อหมัดหมัดเราน็อกเขาบ้างหมัดเขาน็อกเราบ้างนะครับหมัดใครหนักกว่ากันนะคนนั้นก็ได้เปรียบนะครับ
อืม ครับ อืม ที่สำคัญมีถ่ายทอดสดทุกนัดด้วยนะ
ครับ
<laughs> จะเห็นโค้ชหนุ่มโวยวาย
ผมว่าในใน
จะเห็นโค้ชหนุ่มโวยวายทุกนัดนะ
ผมผมก็อยาก
เออ
ผมไม่กองหน้าไม่ต้องลวดลายอะไรอะครับพี่เดย์ขึ้นไปแล้วยิงอะผมชอบอย่างนั้นมากกว่าเพราะมันลวดลายอะไรแล้วผมไม่ชนะแล้วผมเหนื่อย
เออเออ เออ ครับ อืมอืม
นะครับเพราะว่าผมเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างไว้หมดเพราะผู้ใหญ่อะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่เขาให้สิทธิ์ผมในการเลือกตัวผู้เล่นเนาะ
อืม ถูก
แล้วก็ไม่เคยก้าวก่าย
ครับ
สิทธิ์อะไรในการเลือกตัวผู้เล่นการจัดตัวผู้เล่นการซ้อมของผมเลยมันมันดีไม่ดีมันก็อยู่ที่ตัวผมอะผมก็ต้อง
อืมอืม
save ตัวเองก่อนถามว่าผมอยากพัฒนาหมดแหละเราผมอยากพัฒนาผู้เล่นในจังหวัดผู้เล่นท้องถิ่นนิยมผู้เล่นดาวรุ่งผู้เล่นมีประสบการณ์ผู้เล่นมีชื่อเสียงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผลงานนะครับเราเป็นโค้ชทำงานเพื่อความหวังของคนผลงานดีเราก็อยู่ผลงานไม่ดีเราก็ต้องไปนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม
มันมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนตามความหมายคือโค้ช Football อาชีพ
อืม
นะครับเราเป็นมืออาชีพพอนะครับ
ครับ ก็รอดูผลงานนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ สามสี่เกม ห้าเกมมันต้องมีแต้มเรื่อยๆ <laughs> ไม่มีแต้มใครจะเอาไว้ใช่ไหม
ครับ
เออ นั่นมันเป็นวิถีอยู่แล้วนะครับ
ก็อยู่ยาก
โค้ชหนุ่มสุดยอดอยู่แล้ว
มันเป็นวิถี Football
อ่า คุณเอกนะครับ โค้ชหนุ่มผู้ไม่ยอมแพ้ครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่
อ่า นะครับ คุณอาจารีนะครับ เสริมกี่คนครับก่อนกลับมาเตะ ก็ตอบไปไวก็ได้ครับ โค้ชหนุ่มครับ
ก็ผมดิวไว้เยอะอยู่ครับระดับ Thaileague หนึ่งหมดแหละพี่แต่อยู่ที่ว่าอ่าผมจะมีงบประมาณเพียงพอไหมที่จะคว้าตัวเขาอะครับ
อืม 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 อืมถูก
แต่ผมมองว่าสองสามตำแหน่งอะมีแน่นะครับ
อืมอืมครับ
สองสามตำแหน่งมีแน่แล้วดูก่อนเช็คก่อนว่าตำแหน่งไหนงอแงอยู่บ้างตอนนี้นะฮะ
<laughs>
ครับ
มี มีนักเตะมาดูอยู่หลายคนนะ <laughs> เสริมกี่
ครับ
เอ่อ เสริมกี่คนอ่านไปแล้วนะครับ ไม่มีใครเทียบโค้ชหนุ่มได้สักคนตั้งแต่คุมแพร่มานะครับ ก็โค้ชหนุ่มสุดยอดที่สุดแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณ
หน้าม้าปะเนี่ยโค้ชหน้าม้าเปล่า โค้ชหนุ่มจ้างมาปะเนี่ย
ชื่ออะไรอะพี่ <laughs> ยังไม่รู้เลย
<laughs> เคชุมศรีเออ
ไม่ได้แชร์เลยนะ
คุณเคชุมศรี
ครับ
โค้ชหนุ่มสุดจริงครับสำหรับทีมแพร่ทัศภูมิกาดแก้วนะครับ
ไม่ไม่น่ารู้จักพี่เขา
แพร่สุดยอดครับ คุณอุซ่า ผลงานดีก็อยากให้โค้ชหนุ่มอยู่ต่อนะครับ คุณกิติพจน์นะครับ